สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องปลายฝันสตอรี่นะคะ วันนี้ขอเสนอนิยายเสียง EP สอง เรื่อง เมียสาวใช้ไร้เดียงสา พิชิตใจ คุณชายเย็นชาไร้รัก เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ณทีกระโดดลงไปชั้นล่างจากหน้าต่างห้องนอนของคุณหนูมินตรา ผกาแก้วมองตามไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นว่านาทีปลอดภัย เธอก็กลับมาดูอาการของคุณหนูมินตรา หายไวๆนะคะ คุณหนูมินตรา ทุกคนรอคุณหนูมินตราอยู่นะคะ ผกาแก้วรีบออกไปจากห้องนอนเพื่อไปทำความสะอาด จู่ๆคุณหนูฉัตรชบาก็เดินเข้ามาในห้องนอน แล้วตบใบหน้าของผกาแก้ว ด้วยความไม่ทันระวังตัวทำให้เธอล้มลงบนพื้น มุมริมฝีปากบางมีเลือดออก มุมริมฝีปากบางมีเลือด มุมริมฝีปากบางมีเลือดออก ผกาแก้วกลัวและตกใจเป็นอย่างมาก คุณหนูฉัตรชบาตบแก้วทำไมคะ แก้วเผลอทำอะไรให้คุณหนูฉัตรชบาไม่พอใจหรือเปล่าคะ ก่อนที่ฉันจะขึ้นมาบนห้อง ฉันเห็นไอ้ก้านมันลักลอบเข้ามาในบ้าน พอมันเห็นว่าฉันเห็นมัน มันก็รีบเข้ามาปิดปากฉันเอาไว้ และฉันก็ยังเห็นไอ้นาที มันกระโดดลงมาจากชั้นสองจากห้องนอนของน้องมินตรา นี่แกสมรู้ร่วมคิดกับสองคนนั้นใช่ไหม ไม่อย่างนั้นมันคงไม่กล้าแอบลักลอบเข้ามาในบ้านของพี่วสันต์แบบนี้แน่ แก้วไม่ทราบจริงๆค่ะคุณหนูชัชบา โกหก นี่แกกล้าโกหกฉันอย่างนั้นหรอ แก้วไม่ได้โกหกจริงๆนะคะ เรื่องนี้ต้องถึงหูของพี่วสันต์ ฉันจะเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้พี่วสันต์ฟัง อยากรู้เหมือนกันว่าพี่วสันต์จะจัดการกับแกยังไง นางผกาแก้ว คุณหนูชัชบายิ้มมุมปาก แล้วเดินออกไปจากห้องนอน ทันทีที่คุณวสันต์ทราบเรื่อง เขาโกรธเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องเก็บอาการโกรธเอาไว้ในใจ เมื่อถึงเวลากลางคืน ผกาแก้วเดินมาถึงห้องนอนของคุณวสันต์ มือบางไม่กล้าเคาะประตูเรียกคุณวสันต์ เธอตัดสินใจหันหลังกลับ แล้วเดินลงบันได เพื่อกลับไปที่ห้องนอนของตัวเอง คุณวสันต์เปิดประตูห้องนอนออกมาพอดี เขารีบเดินตามผกาแก้ว แล้วกระชากต้นแขนของเธอเข้าหาตัว จะรีบเดินหนีไปไหน คิดว่าเดินหนีฉันไปแบบนี้ แล้วคืนนี้จะรอดหรือไง ปล่อยแก้วเถอะนะคะคุณวสันต์ ผกาแก้วรีบยกมือขึ้นมาไหว้คุณวสันต์ชายหนุ่มทำใจแข็งแล้วก้มลงอุ้มร่างบาง เขาพาเธอไปยังห้องนอนของหญิงสาว ร่างบางถูกโยนลงบนเตียงนอน ชายหนุ่มไม่สนใจเลยว่าหญิงสาวจะเจ็บตัวหรือไม่ ถ้าเธอไม่อยากขึ้นไปหาฉันที่ห้องนอน ก็บอกฉันมาดีๆสิ ฉันจะได้ลดตัว เดินลงมานอนคุยกับเธอที่ห้องนอนคนรับใช้ไงล่ะ คุณหนูมินตราใกล้หายดีแล้ว แก้วขอร้องนะคะคุณวสันต์ปล่อยแก้วไปเถอะค่ะ ปล่อยแก้วไปเถอะนะคะ แก้วไม่อยากตกอยู่ในสภาพนี้อีกแล้วค่ะ รอให้น้องสาวฉันหายดีก่อนสิ แต่กว่าจะถึงเวลานั้น ฉันก็คงเบื่อเธอไปแล้วล่ะ ตอนนี้ก็นอนเป็นของเล่นให้ฉันเล่นไปก่อนก็แล้วกันนะ ผกาแก้วนั่งร้องไห้บนเตียงนอน คุณวสันต์ไม่ปล่อยให้เสียเวลา เขาถอดเสื้อของตัวเองออก เผยให้เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้อง ผกาแก้วแอบกลืนน้ำลายลงคอ ชายหนุ่มเดินเข้ามาหาหญิงสาวอย่างช้าๆ ทำความผิดก็ต้องยอมรับผิดและชดใช้สิ จากโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาไงล่ะ สายตาดุดันจ้องมองมาที่หญิงสาวแบบไม่วางตา ใครก็ตามที่กล้ามาทำร้ายคนในครอบครัวของเขา เขาจะไม่มีทางยอมปล่อยให้คนคนนั้นลอยนวลไปได้ง่ายๆ ไม่มีวิธีอื่นที่แก้วสามารถชดใช้ได้แล้วหรอคะ ยิ่งต้องชดใช้ความผิดแบบนี้ แก้วยิ่งทรมานมากเลยค่ะ เธอก็ต้องอดทนรอจนกว่าน้องสาวของฉันจะหายดีเป็นปกติก่อนสิ คุณวสันต์จู่โจมริมฝีปากบางกระจับของผกาแก้ว หญิงสาวทำได้เพียงจำใจยอมรับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำผิด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาหลักฐานจากที่ไหนมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง และแล้วผกาแก้วก็ยอมปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความต้องการของอารมณ์ของทั้งคู่ ความเคลิบเคลิ้มที่นำไปสู่ความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ผกาแก้วเผลอยิ้มออกมา เธอมองคุณวสันต์ด้วยสายตาอ่อนโยนและโอบกอดคุณวสันต์เอาไว้ เมื่อทั้งคู่สบตากัน คุณวสันต์ก็ยิ้มมุมปากออกมา พร้อมกับพูดจาทำร้ายจิตใจกัน ถึงกับเคลิบเคลิ้มเลยนะสิ อยากให้ฉันทำแรงกว่านี้ไหม จะได้ถึงใจเธอไงล่ะ สุดแล้วแต่ใจของคุณวสันต์เลยค่ะ คำพูดของผกาแก้วมีผลต่อการตัดสินใจของคุณวสันต์ ในใจลึกๆของคุณวสันต์เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายเธอแบบนี้ แต่เพราะความสับสนที่เกิดขึ้นในใจของเขานั้นทำให้เขาต้องตัดสินใจทำกับเธอแบบนี้ ไหนๆ เธอก็ตามใจฉันแล้ว ฉันก็มีสิทธิ์ทำอะไรกับเธอก็ได้ งั้นฉันจะเลือกลงโทษเธอ ด้วยวิธีนี้วิธีเดียวก็แล้วกัน ผกาแก้วทำได้เพียงแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดอะไรออกมาเลยสักคำ แต่น้ำตาของเธอที่ไหลออกมานั้น บอกความรู้สึกภายในใจในตอนนี้ได้เป็นอย่างดี กว่าค่ำคืนที่แสนเจ็บปวดนี้จะผ่านพ้นไป ความรู้สึกของผกาแก้วก็แตกสลายไปโดยไม่เหลือชิ้นดี แสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ที่อากาศสดใส แต่ทว่าจิตใจของหญิงสาวที่ตื่นขึ้นมากลับไม่ได้สดใสอย่างนั้น ร่างบอบบางค่อยๆจับมือหนาออกจากตัวของเธอเบาๆ เพราะไม่อยากรบกวนเวลานอนของคุณวสันต์ มือหนารีบจับมือบางเอาไว้ แต่เขาก็ยังคงหลับตาอยู่ จะรีบตื่นไปไหนล่ะ นี่มันก็ยังเช้าอยู่เลยนะ แก้วขอโทษนะคะที่ทำให้คุณวสันต์ตื่น แต่ตอนนี้ก็เช้าแล้ว แก้วต้องรีบไปทำอาหารเช้าค่ะ วันนี้ฉันอนุญาตให้เธอหยุดได้หนึ่งวัน นอนต่อได้แล้ว ยังไงก็ไม่ได้ค่ะ แก้วไม่ลืมหน้าที่ของตัวเองหรอกนะคะ ต่อให้วันนี้แก้วไม่ต้องทำอาหารเช้า แต่แก้วก็ยังมีหน้าที่อื่นที่ต้องทำอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าเธอยืนยันที่จะทำงานต่อ ฉันก็ไม่ขัดอะไร คุณวสันต์ไม่ยอมปล่อยมือของผกาแก้ว ทำให้หญิงสาวต้องขอร้องเขา ปล่อยมือแก้วเถอะนะคะ ชายหนุ่มลุกขึ้นนั่ง แล้วหอมแก้มของหญิงสาวเบาๆ เธอก้มหน้าลงด้วยความเขินอาย แต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ ใบหน้าก็เริ่มแดงขึ้นมาเล็กน้อย แต่ทว่าคำพูดของคุณวสันต์ที่ทำร้ายจิตใจของผกาแก้ว ก็ทำให้เธอรีบปรับอารมณ์ในทันที ขอบใจมากนะผกาแก้ว ที่เมื่อคืนเธอยอมตามใจฉัน ฉันมีความสุขและสนุกมากๆเลยล่ะ ผกาแก้วรู้สึกหน้าชา น้ำตาไหลออกมาช้าๆ คุณคงเห็นแก้วเป็นที่ระบายอารมณ์ของคุณ เพียงแค่นั้นใช่ไหมคะ หญิงสาวได้แต่ตั้งคำถามอยู่ในใจ คุณวสันต์ลุกขึ้น แล้วเดินออกไปจากห้องนอนของผกาแก้ว อย่างอารมณ์ดี และในวันนี้คุณวสันต์ก็อารมณ์ดีมากกว่าปกติ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสของเขานั้นทำให้คุณหนูชัชบา แปลกใจขึ้นมาทันที ทำไมวันนี้พี่วสันต์ดูอารมณ์ดีจังเลยคะ วันนี้น้องชัชบาอยากไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ เดี๋ยวพี่พาไปเอง ชบาอยากไปเที่ยวทะเลค่ะ ไม่ได้ไปตั้งนานแล้ว พี่วสันต์พาชบาไปเที่ยวทะเลหน่อยนะคะ ได้ครับ งั้นชบาไปจัดกระเป๋าก่อนนะคะ คุณหนูชัชบารีบวิ่งขึ้นไปบนห้องด้วยความดีใจ ผกาแก้ว เธอเองก็ต้องไปทะเลด้วยเหมือนกันนะ ถ้าแก้วไปทะเลด้วย แล้วใครจะดูแลคุณหนูมินตราล่ะคะ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เธอรีบไปจัดกระเป๋าได้แล้ว ได้ค่ะคุณวสันต์ ผกาแก้วเดินกลับมาที่ห้องนอนของตัวเอง นาทีที่แอบซ่อนตัวอยู่แถวนั้น ก็รีบออกมาหาผกาแก้วทันที นาทีจับมือของผกาแก้วมากุมเอาไว้ แล้วชวนเธอหนีออกไปจากที่นี่ คุณวสันต์เดินมาหาผกาแก้ว เขาเห็นนาทีก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจ มือหนาเดินเข้ามากระชากแขนผกาแก้วอย่างรวดเร็ว นี่เธอคิดจะหนีตามผู้ชายออกไปจากที่นี่หรอผกาแก้ว ไม่ใช่นะคะคุณวสันต์ แก้วไม่ได้คิดจะหนีออกไปจากที่นี่นะคะ และที่จับมือกับผู้ชายคนอื่นแบบนี้ เธอไม่ได้คิดจะแอบมาพอดรักกันในบ้านของฉันหรือไง แก้วกับนาทีไม่เคยคิดที่จะทำอะไรแบบนั้นหรอกนะคะ อีกอย่างนาทีก็ไม่ใช่คนอื่น แต่นาทีเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของแก้วค่ะ ออกตัวปกป้องมันถึงขนาดนี้ ต่อหน้าฉันที่เป็นผัวของเธอ นี่เธอแอบไปได้กับมันมาแล้วใช่ไหม นาทีทนฟังคำพูดของคุณวสันต์ที่ทำร้ายจิตใจของผกาแก้วแบบนี้ไม่ได้ นาทีจึงเดินเข้าไปต่อยใบหน้าของคุณวสันต์โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว คุณวสันต์ล้มลงไปบนพื้น ผกาแก้วรีบเข้าไปหาคุณวสันต์ คุณวสันต์เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ แก้วไม่ต้องไปช่วยคนแบบนี้หรอกนะ เราสองคนรีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า คุณวสันต์ลุกขึ้นยืนแล้วเข้าไปต่อยใบหน้าของนาทีอย่างรุนแรง ทั้งสองคนชกต่อยกันไปมา ผกาแก้วรีบเข้าไปแยกทั้งสองคนออกจากกัน แต่ก็ไม่ได้ผล นาทีทนไม่ไหว รีบพูดความจริงออกมาให้คุณวสันต์ตาสว่างสักที ไม่ว่าเหตุผลของคุณจะเป็นยังไง แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกายและจิตใจของผกาแก้วแบบนี้ ผมจะบอกความจริงให้คุณตาสว่างขึ้นมาบ้างนะ ว่าแก้วไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องของคุณหนูมินตราเลยสักนิด แต่เป็นคุณหนูชัชบากับคุณสัตยาต่างหากที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ทั้งหมด และทั้งสองคนก็เป็นคนทำร้ายคุณหนูมินตรา ไม่ใช่แก้ว พี่วสันต์คะ น้องมินตราหายตัวไปค่ะ คุณหนูชัชบาแอบฟังเรื่องราวทั้งหมด เธอเห็นท่าไม่ดี จึงใช้จังหวะนี้รีบออกมาจากที่ซ่อน แล้ววิ่งหน้าตาตื่นมาหาคุณวสันต์ เธอกลัวว่าแผนการที่วางเอาไว้จะล้มเหลว คุณวสันต์ตกใจเมื่อได้ยินข่าวร้าย เขารีบวิ่งไปที่ห้องนอนของคุณหนูมินตรา เพื่อหาร่องรอยการหายตัวไป ทุกคนต่างก็วิ่งตามคุณวสันต์มาที่ห้อง เรื่องนี้อย่าเพิ่งไปบอกใครทั้งนั้น โดยเฉพาะตำรวจเข้าใจไหม คุณวสันต์หันไปบอกผกาแก้วและทุกคน นาทีเองก็บอกกับผกาแก้วด้วยเหมือนกัน ว่าเขาจะช่วยตามหาคุณหนูมินตราด้วยอีกแรง คุณวสันต์เกิดอาการหึงหวง เขารีบจับมือผกาแก้ว แล้วพาเธอออกไปตามหาน้องสาวของเขา คุณหนูฉัตรชบาไม่กล้าถามหรือโวยวายเรื่องที่คุณวสันต์เลือกพาผกาแก้วไปด้วย เมื่อทุกคนออกไปกันหมดแล้ว คุณหนูฉัตรชบารีบโทรไปหาคุณสัตยาเพื่อบอกความคืบหน้า คุณหนูมินตรา ร่างกายอ่อนเพลียเป็นอย่างมาก คุณสัตยาขับรถพาคุณหนูมินตราหนีออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว คุณสัตยากับคุณหนูฉัตรชบาวางแผนกันมาได้สักพักหนึ่ง จุดประสงค์ของคุณสัตยาคือการลักพาตัวคุณหนูมินตราไปเรียกค่าไถ่ ส่วนคุณหนูฉัตรชบาคือผู้สมรู้ร่วมคิด เธอจะลอยนวลได้อย่างง่ายดาย เมื่อคุณสัตยาได้เงินจากการเรียกค่าไถ่ได้สำเร็จ คุณหนูฉัตรชบาไม่มีเงินมากพอที่จะให้คุณสัตยาหลบหนี เพราะคุณพ่อกับคุณหญิงแม่ของคุณวสันต์และคุณหนูฉัตรชบาไปต่างประเทศกันหมด เพื่อไปปรึกษาคุณหมอที่ฝีมือดีที่สุดให้มาดูอาการของคุณหนูมินตราอย่างใกล้ชิด คุณวสันต์จะพาแก้วไปตามหาคุณหนูมินตราที่ไหนหรอคะ ฉันก็ยังไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าฉันจะสะกดรอยตามรถคันนี้ไป คุณวสันต์ส่งโทรศัพท์มือถือของเขาให้ผกาแก้วดู ภาพที่เห็นในจอคือภาพจากกล้องวงจรปิดไร้สายที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเขา รถคันนี้คุ้นมากเลยค่ะ เหมือนแก้วจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันๆเธออยู่แต่ที่บ้านไม่ใช่หรือไง แล้วเธอจะเอาเวลาที่ไหนไปเห็นรถคันนี้ล่ะ แก้วคิดออกแล้วค่ะ รถคันนี้เป็นของคุณสัตยาค่ะ คุณวสันต์เผลอเหยียบเบรกกระทันหัน ในซอยที่เขาขับรถอยู่นั้นไม่ค่อยมีรถสัญจรไปมา ผกาแก้วตั้งตัวทันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บ กล้องวงจรปิดไร้สายบันทึกภาพรถคันนั้นได้เพียงแค่ซอยข้างๆที่เป็นซอยทางลัดไปสู่ชานเมือง ถนนสายนี้จะไม่เชื่อมต่อกับถนนหลัก เสียงโทรศัพท์ของผกาแก้วดังขึ้น คุณวสันต์มองไปที่หน้าจอ เห็นเป็นชื่อนาที ทำให้เขาหงุดหงิดใจ แต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ ผกาแก้วรีบกดรับสายแล้วเปิดลำโพงทันที นาทีรีบพูดขึ้นมา ฮัลโหลแก้ว ทีรู้แล้วนะว่าใครเป็นคนลักพาตัวคุณหนูมินตราไป แล้วทีก็รู้แล้วด้วยว่าคุณหนูมินตราอยู่ที่ไหน น้องสาวของฉันอยู่ที่ไหน รีบบอกมาสิ ฉันจะได้รีบไปหาน้องสาวของฉัน ตอนนี้คุณสัตยา พาคุณหนูมินตรา มุ่งหน้าไปที่ชานเมือง พี่ก้านกำลังสะกดรอยตามไปติดๆ คุณวสันต์กดตัดสายทิ้งไปทันที เขารีบเหยียบคันเร่ง เพราะว่ามาถูกทางแล้ว ส่วนครั้งนี้ผกาแก้วไม่ทันตั้งตัว ไหล่ของเธอกระแทกประตูรถ แต่ไม่รุนแรง จับรถเอาไว้ดีๆล่ะ ฉันจะรีบขับรถไปหาน้องสาวของฉัน ผกาแก้วรีบทำตามที่คุณวสันต์บอก เธอแอบรู้สึกน้อยใจคุณวสันต์ทุกครั้ง เมื่อเขาพูดจาเป็นห่วงผู้หญิงทุกคน ยกเว้นเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อคุณวสันต์ขับรถมาถึงหมู่บ้านแถวชานเมือง นาทีก็โทรมาบอกผกาแก้วอีกครั้ง น่าเสียดายที่ก้านขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถยนต์ของคุณสัตยาไปไม่ทัน แต่อย่างน้อยก็รู้พิกัดชื่อของหมู่บ้าน นาทีส่ง location จุดที่เขากับก้านอยู่ในหมู่บ้านไปให้ผกาแก้วดู ฉันว่าแยกย้ายกันไปตามหาดีกว่านะ จะได้ตามหาน้องสาวของฉันได้เร็วขึ้น คุณวสันต์รีบตัดสายทิ้งไปอีก คุณวสันต์รีบตัดสายทิ้งไปอีกครั้ง ไม่นานเสียงข้อความในมือถือของเขาก็ดังขึ้น ข้อความที่ส่งมาหาคุณวสันต์บอกว่า ให้ส่งตัวผู้หญิงที่ชื่อผกาแก้วมาแลกเปลี่ยนกับน้องสาวของเขา พร้อมด้วยเงินสดจำนวนสิบล้าน เวลากับสถานที่จะบอกอีกทีหลังจากนี้ คุณวสันต์กุมขมับ เพราะความกังวลใจ อย่าคิดมากเลยนะคะ คุณวสันต์ แก้วเชื่อว่าคุณหนูมินตราจะปลอดภัยค่ะ เธอรู้ได้ยังไง น้องสาวของฉันกำลังป่วยอยู่นะ เพราะเธอคนเดียวที่ทำให้เรื่องราวมันวุ่นวายขนาดนี้ เธอต้องรับผิดชอบ ผกาแก้วหันมาพูดปลอบใจคุณวสันต์ แต่เขากลับพูดจาทำร้ายจิตใจของเธอ เพราะมีความทิฐิอยู่ในใจ คุณวสันต์อย่ากังวลไปเลยนะคะ พรุ่งนี้แก้วจะไปแลกตัวกับคุณหนูมินตราเองค่ะ นี่ก็เย็นมากแล้ว แก้วคิดว่ากลับไปที่บ้านกันก่อนดีกว่าไหมคะ ไม่ ฉันจะหาโรงแรมแถวๆนี้เพื่อพักผ่อน และเธอเองก็ต้องอยู่กับฉันด้วย คุณวสันต์พาผกาแก้วไปกินข้าวเสร็จ เขาก็วนรถหาโรงแรมในละแวกนี้จนเจอ ถึงแม้ว่าคุณภาพโรงแรมที่เขาพาผกาแก้วเข้ามาพัก จะไม่ใช่โรงแรมหรูระดับห้าดาว เหมือนในเมืองหลวง แต่คุณวสันต์กับผกาแก้วก็ไม่ถือตัว ห้องพักภายในโรงแรมนี้มีห้องว่างอยู่หลายห้อง แต่ทว่าคุณวสันต์เปิดห้องพักเพียงห้องเดียวเท่านั้น ภายในห้องพักมีเตียงขนาดกลาง แต่ไม่มีโซฟา คุณวสันต์บอกให้ผกาแก้วไปอาบน้ำก่อน ส่วนคุณวสันต์จะเข้าไปอาบน้ำทีหลัง นาทีโทรมาหาผกาแก้วด้วยความเป็นห่วง และถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ผกาแก้วเองก็กังวลใจไม่ต่างจากทุกคน คุณวสันต์ออกมาจากห้องน้ำ เขาได้ยินสิ่งที่ผกาแก้วพูดทั้งหมด หญิงสาวรีบกดวางสายทันที เพราะไม่กล้าคุยต่อ ทำไมไม่คุยต่อล่ะ กำลังปรึกษาหารือเรื่องที่จะไปช่วยน้องสาวของฉันอยู่ไม่ใช่หรือไง แก้วคุยเสร็จแล้วค่ะ คุณวสันต์จะเข้านอนตอนนี้เลยไหมคะ แก้วจะไปปิดไฟให้ค่ะ ก็ดีเหมือนกัน ฉันเองก็อยากพักผ่อนแล้ว ปิดไฟเสร็จก็ขึ้นมานอนบนเตียง แล้วก็อย่าคิดจะขัดคำสั่งของฉัน เข้าใจไหมผกาแก้ว คุณวสันต์พูดดักทางผกาแก้ว หญิงสาวทำตามคำสั่ง อย่างว่านอนสอนง่าย เธอไม่รู้ว่าหลังจากที่แลกตัวกับคุณหนูมินตราแล้ว คุณสัตยาจะทำอะไรกับเธอบ้าง แต่เธอก็อยากจะขอใช้เวลาตรงนี้กับคุณวสันต์เพื่อเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ คุณวสันต์ค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้ๆผกาแก้ว แล้วบอกกับเธอว่า เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ หลังจากที่ฉันได้น้องสาวของฉันคืนมาแล้ว ฉันจะช่วยเธอออกมาด้วย ขอบคุณมากนะคะ คุณวสันต์ แก้วขอโทษกับทุกเรื่องที่ผ่านมานะคะ หลังจากนี้แก้วจะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกค่ะ แก้วสัญญา ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ ที่ฉันคิดจะช่วยเธอ ก็เพราะน้องสาวของฉันยังไม่หายดีไงล่ะ นั่นก็แปลว่า เธอยังไม่หมดหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เอาเป็นว่าตอนนี้หยุดคิดเรื่องน้องสาวของฉันก่อนก็แล้วกัน ผกาแก้วก้มหน้าลงหลบสายตา น้ำตาเอ่อล้นที่ขอบตาล่าง มือหนาจับปลายคางมนให้เชิดขึ้น น้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลออกมา ทั้งสองคนจูบกันอย่างอ้อยอิง และแล้วผกาแก้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์อย่างที่คุณวสันต์ต้องการ กว่าทั้งสองคนจะได้นอนก็ใกล้จะรุ่งเช้า นิยายเสียง EP สอง ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามนิยายเสียงในคลิปถัดไป เสนอเป็นตอนจบ ขอบคุณทุกการรับฟังนิยายเสียงค่ะ วันนี้ช่องปลายฝันสตอรี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ